คดีทุจริตการจัดซื้อถุงมือยางของอคสกว่า 100,000 ล้าน อคสเป็นคนควักเงิน 2,000 ล้านบาทไปจ่ายค่ามัดจำให้กับเอกชน ที่จะทำสัญญาซื้อขายกับอคส แต่ปปช.มีการชี้มูลความผิดอดีตรักษาการผู้อำนวยการอคสกับพวกรวม 40 กว่าคน ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งข้าราชการมีทั้งเอกชน ผู้ที่เสนอซื้อผู้ที่เสนอขาย ประเด็นสำคัญก็คือว่าเงิน 2,000 ล้านที่อคสนำไปจ่ายให้กับเอกชน ที่อ้างว่าเป็นค่ามัดจำนั้น มีการดำเนินการซึ่งจ่ายไปแล้ว หลังจากที่มีการชี้มูลไปแล้วปปช.ให้ดำเนินการส่งเรื่องไปที่ปปง.เพื่อติดตามยึดอายัดทรัพย์สินกว่า 2,000 ล้านบาทนี้กลับมาให้กับรัฐ สืบสวนความจริงเรื่องนี้พร้อมกันครับ ช่วงปลายปี 2563 องค์การคลังสินค้าหรืออคส.ในยุคพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์พุทธิยาวัฒน์เป็นรักษาการผู้อำนวยการ มีโครงการจัดซื้อถุงมือยางกับบริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัดวงเงิน 112,500 ล้านบาท การดำเนินการมีเกียรติขจรแซ่ไตและมุรธทรคำบุตรเจ้าหน้าที่อคส.ระดับ 8 ทั้งสองคนร่วมกับเอกชนหลายรายจัดซื้อถุงมือยางเทียม 500 ล้านกล่องโดยอคส.ต้องจ่ายเงินมัดจำ 2,000 ล้านบาทให้กับบริษัทการ์เด้นโกรฟในฐานะผู้รับจ้างผลิต เรื่องนี้แจ้งข้อกล่าวหามาที่ปปช.และดำเนินการไต่สวนเรื่อยมา กระทั่ง 5 เมษายน 2566 คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดสุชาติเตชะจักรเสมาประธานกรรมการองค์การคลังสินค้าพร้อมพวกข้อหาทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ โดยมีผู้ถูกกล่าวหาและชี้มูลความผิด 22 รายประกอบด้วย 3 กลุ่มหลักคือ 1. กลุ่มผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่อคส.ที่เกี่ยวข้องกับการทำสัญญาซื้อขายถุงมือยาง 2. กลุ่มเอกชนผู้ทำสัญญาซื้อถุงมือยางจากอคส. 3. กลุ่มเอกชนผู้ทำสัญญาขายถุงมือยางให้กับอคส.
ในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างถุงมือยางจำนวนประมาณ 500 ล้านกล่องเนี่ยนะครับผมระหว่างองค์การคลังสินค้ากับบริษัท Garden Grove จำกัดนะครับเมื่อปี 63 เนี่ยนะครับเป็นการกระทำโดยลักษณะร่วมมือกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับกลุ่มเอกชน ซึ่งกลุ่มเอกชนจะมี 2 กลุ่ม กลุ่มผู้มาเสนอขายถุงมือยางกับอีกกลุ่มหนึ่งมาเสนอซื้อถุงมือยาง
พฤติการการกระทำความผิดจากการไต่สวนปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ถูกกล่าวหาร่วมกันในลักษณะแบ่งหน้าที่และให้การช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันคือ กลุ่มเอกชนผู้ทำสัญญาซื้อถุงมือยางนำบริษัทไทยสมายเทรดจำกัด ซึ่งไม่มีวัตถุประสงค์ในการค้าขายถุงมือยาง แอบอ้างว่ามีผู้แทนของบริษัทการล็อกแมเนจเมนต์ และบริษัท Current Law Office สหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นผู้ซื้อขายถุงมือยางจากอคส.ในมูลค่าสูงทั้งยังไม่ได้วางหลักเกณฑ์หรือระเบียบการจัดหาและจำหน่ายสินค้าจากนั้นได้เร่งรีบเสนอโครงการไม่เผยแพร่ในเว็บไซต์ขององค์การคลังสินค้าไม่ติดประกาศในที่เปิดเผยไม่มีราคาอ้างอิงโดยอ้างว่ามีลูกค้ารอซื้อต่อล่วงหน้าแล้ว การกระทำนี้มุ่งหมายและมีวัตถุประสงค์ร่วมกันกับกลุ่มเอกชนผู้ทำสัญญาซื้อขายถุงมือยางนำบริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัดเข้าทำสัญญาซื้อขายถุงมือยางกับอคส.โดยไม่ต้องแข่งขันราคากับผู้เสนอราคารายอื่น และเป็นข้ออ้างถอนเงินจากองค์การคลังสินค้าไปจ่ายเป็นเงินค่ามัดจำล่วงหน้าให้กับบริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัด 2,000 ล้านบาท การลงนามก็ไม่ใช่สัญญาที่จะซื้อหรือเคยใช้ในหน่วยงานของรัฐรวมทั้งไม่ส่งร่างสัญญาให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจอันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่องค์การคลังสินค้าและราชการอย่างร้ายแรงคณะกรรมการปปช.ได้พิจารณาแล้วมีมติการดำเนินการทางอาญาและทางวินัย
ปกติแล้วมันต้องมีการวางหลักประกันวางอะไรต่างๆนะครับและการที่จะ จ่ายเงิน 2,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับผมมันก็ต้องมีสัดส่วนในการจ่ายก่อนล่วงหน้ายังไงนะครับอันนี้ร่างสัญญาก็ไม่ได้มีการส่งให้อัยการสูงสุดเห็นชอบเพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยนะครับเป็นการที่จัดซื้อจ้างที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับของการศึกษาเราก็จะมีการชี้มูลความผิดเกี่ยวทั้ง3กลุ่มนี้ก็ไปนะครับในลักษณะเป็นมีพฤติการหัวหรือความผิดเกี่ยวพรบการเสนอราคาความผิดการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐรวมทั้งตามประมวลกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องนะครับ
นอกจากการชี้มูลทางอาญาคณะกรรมการปปช.ดำเนินการทางแพ่งด้วยการอายัดทรัพย์ที่เป็นเงินหรือทรัพย์สินอื่นมูลค่ารวม550ล้านบาทและที่ดินกว่า33ไร่โดยให้อัยการสูงสุดร้องขอศาลสั่งให้ริบทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดดังนี้ 1. เงินฝากของบริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัดและนายธนรัตน์หัดศรีในบัญชีเงินฝากธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยรวมเป็นเงินจำนวน315ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย 2. เงินของบริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัดที่สำนักงานวางทรัพย์จังหวัดนครปฐมจำนวน14ล้านบาท 3. ที่ดินของบริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัดตามโฉนดที่ดินตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนื้อที่33ไร่2งาน30ตารางวาพร้อมสิ่งปลูกสร้าง 4. เงินจำนวน200ล้านบาทที่บริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัดนำไปวางเป็นหลักประกันการปฏิบัติตามสัญญากับองค์การคลังสินค้าซึ่งคณะกรรมการปปช.มีคำสั่งอายัดไว้แล้ว 5. เงินจำนวน20ล้านบาทที่บริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัดจ่ายให้กับบริษัทเอกชนหนึ่งซึ่งคณะกรรมการปปช.มีคำสั่งอายัดไว้แล้วและให้ส่งข้อมูลที่ได้จากการไต่สวนให้กับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่ต่อไป
ก็จะมีพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพ.ศ. 2502 ถ้าเปรียบเทียบคือประมวลกฎหมายอาญาเอกชนก็มีความผิดทั้งพรบหัวแล้วก็พรบพนักงานในองค์การของรัฐเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นฐานะเป็นเพียงผู้สนับสนุนตามมาตรา 86 แห่งประมวลกฎหมายอาญาทั้งสองกลุ่มเลยอัตราโทษเนี่ยความจริงแล้วถ้าสูงสุดนี่ก็น่าจะจำคุกมากกว่า 20 ปีนะครับผมแต่นี่เป็นดุลพินิจของศาลที่จะกำหนดโทษนะครับ
การออกคำสั่งอายัดทรัพย์สินในคดีจัดซื้อขายถุงมือยางของอคส.เกิดขึ้นภายหลังจากอคส.จ่ายเงินค่าสินค้างวดแรกให้กับบริษัทการ์เด้นโกรฟจำนวน 2,000 ล้านบาทหลังจากนั้นบริษัทการ์เด้นโกรฟนำเงิน 200 ล้านบาทมาวางเป็นหลักประกันทางสัญญาซื้อขายทำให้ยอดเงินของบริษัทการ์เด้นโกรฟได้รับไปจากอคส.เหลืออยู่ 1,800 ล้านบาทก่อนที่เงินจำนวนดังกล่าวจะโอนไปยังบัญชีนิติบุคคลและบุคคลอื่นจำนวนมาก แต่จากการติดตามเส้นทางเงินของปปช.พบว่าเงินในบัญชีของผู้ที่เกี่ยวข้องที่ถูกอายัดไว้ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยล้านบาทข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับที่ดินของบริษัทการ์เด้นโกรฟจำกัดเนื้อที่ 33 ไร่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเคยเป็นที่ตั้งของบริษัทไทยบิทูเมนต์จำกัดทำธุรกิจเกี่ยวกับยางมะตอย ส่วนนักการเมืองระดับรัฐมนตรีไม่โดนคดีเหตุเป็นเพราะขั้นตอนการไต่สวนไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหามาตั้งแต่ต้น
ความจริงในระหว่างการไต่สวนเนี่ยจะส่งข้อมูลเรื่องพวกนี้ให้ทางสำนักงานปปง.ไปพิจารณาดำเนินการนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ไปฟีดเงินแล้วก็ไปหาว่าเงินนั้นอยู่ที่ไหนยังไงเพื่อให้ทรัพย์สินนั้นตกมาเป็นของแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือสืบสวนความจริงประจำสัปดาห์นี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางช่อง Nation TV และรับชมผ่านทาง www.nationtv.tv รับชมรายการผ่านทาง Facebook และ YouTube สืบสวนความจริง วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ